ได้เจ็กปีแล้วนี่ยห้าหกปีแล้วจะโดนเลยเนาะเบิ่งสภาพกันมันก็นจน,น,นกันเป็นไหมกันอยากดอกแล้วเนาะสาวพรพอโตกันเนาะสาวพรเนอะเลยก็จะได้ขอเราเบิ่งทางโค้งหางหลังคาเพื่นเพิ่นกันไ้พ่อแอ่พี่น้องเอสซีเพิ่นเบิ่งน้ำก่อนอันนี้จะเป็นห้องนอนปะ สบายดีกับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องมุดสุขูสุขคนพี่น้องเนาะเอ็ซี่ีนับถือและหักแพงพี่นอนะ้องเลยอ่าเมื่อนี้ก็มาเยี่ยมยามทั้งบ้านทั้งเพื่อนของสาวพรพี่น้องเนาะตอนนี้ก็นั่งยูโฮมเนี่ยพี่น้องเลยกัทชได้ภาพพ่อแม่พี่น้องข้าไปครับบึงครับส้มทั้งเพื่อนเพื่อนเนาะเพื่อนกำลังขื่นโคกหทางหลงังคาอยู่ตอนนี้กับแต่พี่น้องเลยอันนี้กัทชีไปเบึงไปชมน้่กันพี่น้องเลยเนาะสบายดีเด้อแม่สบายดีมาหาลูกชาวอีกได้เมื่อนีร่ <c oughs> ขึ้นนั่นได้ดอ,อันครู่หักแท้ป้ากของแห่สิมาเห็ดเที่ยงบ่ <c oughs> โดยสิขงกอตัวไปเบิ่งทั้งเฮือนเพิ่นเพิน่นแหละเนาะเฮือนใหม่โดยก็สาวแววตาบ่เน,นี่สบายดีเดอ้อกิน <c oughs> <c oughs> ข้าวเที่ยงก็ไปสั่งมาเนี่ยกินปลา,ปาแซ่บแล้วปลา ก็ตัวไปเพื่อนก็เด้เพื่อนใหม่เพื่อนพี่น้องเ้ยนี้จะเป็นเพื่อนหลังใหม่ของสาวพรอนเพื่อนบอกนี่ใไดพี่น้องเลยเนาะเพิ่ันก็ได้เอาดินมาคู้นดนตอนนี้พี่น้องเ้ยอันนี้ก็สีเพื่อนใส่ข่าวเพื่อนพี่น้องเพิ่นสีมุ้งเนาะทางเพื่อนเพิ่นเนาะทางเพื่อนเอื้ยสาวแววหรือว่าเพื่อนสาวพรอนสาวลำพรอนพี่น้องเ้ยเมื่อก่อนนี่ก็เ้ามากกับเพิ่นกับเทพื้นอยู่มานะนมือนี่แต่เพิ่นกับขื่นโค้งหลังคาแหละพี่น้องเ้ย อ,อ่าสิโอนเนอร์พี่น้องนะเพราะว่ามีเสียงโคงสีเนาะอยู่นี่มีขกสีเข่าใกล้ๆพี่น้องกับเสียงรถเสียงล่างเน่ยเนาะมาพรมพี่น้องมาเบิ่งเฮือนหม่เพือนพี่น้องไอตอนนี้กําลังใส่โครงห่างเนาะโครงหลังคายอยู่ยูเจนสบายดีเ้อลูกชายนนบาย่หนอสบายดีลูกอะที่เข่าเที่ยงแล้ววันนี้ ืมอนี่บม่ไดไปเฮียนบอกเออเป็นสดเชยเนาะสดเชยวันราัดเราก็เห้นอ้องเป็นกันทีไรนะฮะเปินซื้อนมมาเปินซื้อนมอืมปีนหลังเป็นตั้งแต่หลินมาน้อยบ่าออมาน้อยกัน,น้อยแท้เนี่ยไม่ได <laughs> ้ไปห้าไป,ปเฮียนเพิ่น ยุดมาเนี Dogs ้เนาะผักสุดเซยพี่น้องไอ้วันซาตเนาะว่าวันจันทร์มาเนี้ก็ได้ได้สร้างนี่จ้างสร้างบ้านไหนนี่บ้านตัวเองบ้านตัวเองแม่มือก่อนก็ได้เห็นเทพื้นเนาะมาเนี้ขึ้นโค้งหลังคาไว้ได้เอานั่นชอยทั้ง PCB ปะ PCB ทั้งพังไทยเลยเออดีใจนั่นแหละหลังนี่เป็นเพื่อนเจ้าเองบ่โอ้สาวพรเก่งเนี่ได้เพื่อนหลังใหญ่เลย เป็นสรอยแล้วเนาะเพราะว่าไม่เลี่ยงเดี่ยวระราซีอายกับลูกกระปันนั่นเนาะเลีเ่ยงลูกแต่ว่าทาั้งผู้ใหญ่เพื่นก็นยืนมือข้มามสซอยกันถือว่าดีอยู่แด้นี่มันก็เกือบพุเนาะนีน่เนาะ <c oughs> <c oughs> จนดำพี่น้องเลยจนเกาคือว่าแล้วเพื่อสีได้กต่วันนี้เขากระสีได้สามได้เจ็กปีแล้วนี่ห้าหกปีแล้ว ดโดนเลยเนาะเบิ่งสภาพกันมันก็นจน,น,นกันเป็นไหมกับอยากดอกแล้วเนาะสาวพรพอโตกันเด้ะสาวพรเด้อเลยก็จะได้ขอเรอเบิงงหห่งทั้งโค้งห่างหลังคาเพื่อนเพื่อนก็นเฮ้พ่อแม่พี่น้องเอซี่เพื่อนเบิ่งน้ำก่อนอันนี้จะเป็นห้องนอนบอ่จะเป็นเสียงสวรรค์เนี่ ี่สิเป็นทั้งห้องนอนเพป็นพี่น้องเลยเนาะหากะกั้นปีนี้เพราะสาวพรโอ้พ์่ัญหากะกั้นพี่น้องเลยสาพวพรนะบมาเมนแล้วรัวกหาก็ได้เนาะพี่ว่าผู้ใหญ่พี่นยืนมือขาม,มาช่วยพี่ว่าบ๊ดลนี่แหละพี่น้องเลยเนาะที่ผ่านมาเดือนผ่านมานี่นะเออเพราะว่าได้กระเบื้องมาม่งแล้วบัดนี้เนาะ เป็นเป้นซาลามาเห็นเป็นล้มมาอย่างนี้แหละเป็นท้องซ้ายเนาะโอ้คือสีได้มุงแล้วอยู่ปีนี้เนาะเป็นทรงโมเดิร์นเนาะโอ้ดีใจน้ำได้สปพรดีด,ไดีได้ได้ไหมแระบาดนี้สาบนี่ก็แมนง,งามด้วยเลยเฮือนนี่ อันนี้จะเป็นสีส้เนะสีสม้สสมบัใส,ส,ส่แทนนั่นนะหนา,นาวมันจังนะมัน,อนทอดดิเป็นเห็ดกะคานปูนได้เลยงามนะพวคือกบาเห็ดทรงนี่่บอตะก,กี้กเห็ดแบบนี้แล้วเนาะ เลยมีผู้ใหญ่เพิ่นช่วยกัเอาคักๆไปจักหน่อยเนาะแมนแตวนี่มันเกิดซีรัสดรายใช้รายจ่ายหน่อยลงเนาะโอ้คันว่าเฮ็ดแบบนั้นมันเปลืองนายแนวคือว่าแหลเดี๋ยวนี้ก็ดีอยู่เพราะว่าคเมื่อนี้เขาชอบกันแบบซี่เด้กำลังฮิตเด้นี่น ีนี่คือสีได้ข้้อยู่ปะ่ะคงขึ้นเอออย่า,ง,าออยงให้ท่านปีนี่ <c oughs> คือคือสิท่านยี่ดอกเพระาะว่ามีภูมิซอยเลื่อยอยู่เด้จักคนเราก็สร้างเพื่อนในสองคนนี่ปะ่ะสองคนเนะาะจ้างเป็นหลายคนกับโบมีเงินใหน้ เฮยพี่น้องเลยนี่กะอาเิีอนเน,นะาะเพราะว่าเสียงสะวานันเ,นพ,นเพิ่นเนาะเสียงเพิ่นเจาะไม้พี่น้องเลยเจาะไม้กระแทกปูนียงเนาะประมาณนี้แหละอาเิีอนเสียงสะวันเพิ่นเลยพี่น้องเลยบัดน,นี้กะยังทางบานประตูประตีเนาะและกระส่าพี่น้องเลยทางเพื่อนสาวพรเพิน่นอันนี้กะถ้าหากท่านใดสนใจเนอกจากช่วยเพิ่นก็นสามารถช่วยเพิ่นได้ตอนนี้พี่น้องเลยกำลังอยู่ในขั้นตอนบูรณะอยู่เนาะ ค่ะผู้ใหญ่ใจบุญหรือว่าเอซีเนาะต้องการอยากทำบุญช่วยเหือทั้งเพื่อนซานของนเพื่อน,นก็นน้เพือนเพื่อนก็รุกไววได้หลายปีแล้วก็หาก็ได้มาดับนึ้งต่อวราหาหกปีแล้วพี่น้องเลยบล็อก,กเกือบมันดอกพล่อนอะไอิดก็ได้จนเกิดขี่ไข่น้าเนาะจนมาหอดปีนี่แล้วก็ได้ กันชิได้ขอโตัวด้วยสาพรเนอะโอ้พี่น้องเนี่ดีใจน้ำล้าลายเฮากันเลยทางเพื่อนเพื่อน,นกับเปะทางเนาะมันกับโอนพี่นองง้องเลยยังไหนก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่น,องงน้องเลยเนาะอันไหนบูสมมาพาควรกันเลยอาจศิบต้องยินเสียงแน่นี่ก็ต้องขอโทษลหลายๆพี่น้องเลยเนาะเพราะว่าบ้านเพื่อนนี่ติดถนนใหญ่เสียงรถเสียงล้างเนาะแล้วก็จะเป็นท้องสีขาวพี่น้องข้างๆนี้ ตอนนี้ลากะถือว่าถือว่าโอเคหละพี่น้องเลยทั้งบ้านเพื่อนนี่ก็ได้เนาะลากะเมรี่อย่างเดียวกือว่าอะไรเนาะก็ยังดีอยู่พี่น้องเลยสามล้านนี่ก็ได้ห้าน้าพี่น้องเลยห้านค่าเนาะคือทางสาวเวลเราพายเน่เนาะแป๊ะทางนี่แหละเนาะห้านค่าระวัตินี่ก็ทีเป็นทั้งเพื่อนเอื้อเพื่อนน้องเพื่อนเนาะอันนี้จะเป็นเพื่อนสาวพ่อเองหลังนี้ เพราะว่าหลังเก่านั่นหลังนั่นสิเป็นเพื่อนกเพื่อนข้าวทั้งพอ่อทั้งแม่เพื่อนพี่นอ้องเลยนะพี่น้องเลยสำหรับมาวอนนี้กับทั้งบานก็ต้องกราบขอโทษขอพรให้อีกเพื่อนหนึ่งพี่น้องเลยเนาะกับทั้งบานก็จะได้ขอตัวบคขิปไปเพียงเท่านี้โอเคพี่น้องอยู่ดีมีแหงเนาะสบ,บายดี